คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้เราอยู่กับ เจ้ายักษ์เขียวกำลังดุดันในสไตล์อเมริกันนะครับหลังจากใช้งานมานะครับก็คือน่าจะ 6,000 หรือ 5,000 ถึง 6,000 ชั่วโมงแล้วประมาณนะครับประมาณหลังจากที่เราเคยรีวิวมาว่าตอนนี้ใช้งานมาหนักๆเขายังคงสภาพขนาดไหนยังสวยขนาดไหนและยังดุดันเหมือนเดิมไหมเราไปชมกันเลยสำหรับเจ้ายักษ์เขียวนะครับอัปเดตวันนี้ เสียออดไปครับ ครับตอนนี้เขากำลังไถแหละครับเนาะ ว่า
คนเมืองหนาว
ก็ไม่เห็นกันกับเสียออด
อีสานอินดี้
หลายวันครับหลายเดือน
Channel
นะครับเขาก็ทำงานเนาะครับเนาะ เราจะมาจี้ขอแต่เขาถ่ายก็ไม่ได้ทีนี้วันนี้มันน่าจะลงตัวหลายๆอย่างนะครับผมขี่รถมาทางนี้ครับนี่ มาเจอแจกำลังปรับผานอยู่เนาะนี่ นะครับสำหรับการไถของเขา สำหรับ เจ้าจอห์นเดียคันนี้นะครับเป็น 610M นะครับ ก็เคยรีวิวไปเนาะใครจำได้นะครับคลิปนี้ก็ได้ยอดถึง 20,000 วิวแล้วประมาณนั้นนะครับ เขาเพิ่งจะปรับผานเสร็จนะผมก็ตั้งกล้องเสร็จพอดีนี่เข้าแล้วครับ ลึกคึกแบบอเมริกันจริงไหมไปดูกันครับ วันนี้ได้ใช้เป็นร่มช่วยนะครับเพราะว่ากลางแดดเปรี้ยงๆเลย <laughs> คนขับก็เจ้าเดิมแล้วครับเสียออด <laughs> เสียออดครับ ก็ขอขอบคุณไปยัง ทางเจ้าของรถนะครับเนาะ ที่คนเมืองหนาวมาก็ให้ความอบอุ่นได้ทุกเมื่อนะครับ ให้ความอบอุ่น ในการให้การ ถ่ายทำเนาะครับเนาะไม่หวง ไม่มีลิขสิทธิ์ภาพครับผม ก็นี่เลยไป action ของเขายังเหมือนเดิมไหม คนเมืองหนาวลุยครับ รู้สึกว่าจะเปียๆนะวันนี้เสียวัดเลย <laughs> ผานก็เหมือนเดิมนะครับใครเฮงหลีตัวเดิม แต่ดูท่าแล้วน่าจะ โดนกัดโดนฟัดกันไปจน ผานนี่มีรอยเปลืองๆกันเยอะแล้วนะครับ นี่ action ของเขานะครับจะเป็นการสไตล์ไถ หน้าแรกคือซ้ายมือเนาะตัวสับดิน ครับตัวที่สองแถวสองตัดครับผม ตัด ให้มันแหลกระยับเลย action นี้ สุดยอดเลย นี่ดูแผ่นที่ไถเขาครับ ส่วนที่แปลงนี้นะครับที่แปลงนี้ เขาเอา กากอ้อยนะครับขี้อ้อยนะครับขี้เป็ดนะครับมาเทซะก่อน แล้วเขาก็มีรอยเกตครับนี่เกตตากให้แห้งนะครับ ก็กระบวนวิธีการเขา นะครับระดับ มืออาชีพนะครับ ทำไร่เนาะ ทีนี้ตอนนี้ดินตัวที่เขามาเทนะครับ ขี้เป็ดมันแห้งหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ มันแห้งจนขึ้นลาขึ้นอะไรหมดแล้วนี่ครับ นี่ครับมันเป็นลาขาวๆนะครับ ก็คือจะปล่อยให้มันเป็นลาขาวก่อน ถ้ามันยังไม่เป็นลามันยังไม่เน่ามันยังไม่เกิด เชื้อโรคขึ้นมามันทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้คือ ไอ้ความรู้ทางเกษตรด้วยนะครับคนเมืองหนาวก็จะมีนิดๆเล็กๆน้อยๆเป็นกิจความรู้นะครับ ความหมายก็คือมันเค็มนะครับทุกคน ถ้าเราเทไปแล้ว ไปปลูกเลยก็เรียบร้อยหมดแล้วครับทุกอย่าง ตายหมดมันเค็มนี่ครับนี่ ครับเห็นไหมดอกขาวๆนี่ครับทุกคน นี่ดอกเหลืองๆนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเอาไปดูรถกันต่อครับ ไม่นอกเรื่องครับผมทุกคน <laughs> นอกเรื่องนิดนึงเนาะ อ่ะ มาดูเจ้ายักษ์เขียวของเรานะครับ หลังจากที่โชว์สเต็ปมาได้เกือบ 20,000 วิว นะครับ ว่าเขาจะยังคงทนอยู่ไหม ฟังเสียงครับฟังเสียงทุกคนฟังเสียง นี่ โอ้ ยังอึดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่แปรเปลี่ยน อันนี้เปิดหน้าแรกเลยนะครับเนี่ย เปิดหน้าใหม่เลย ไม่ธรรมดาครับ สำหรับจอห์นเดียร์คันนี้ นี่ บางคนถามว่าทำไมมันเป๋ ขนาดรถแรงๆขนาดนี้ยังเป๋นะครับทุกคน มันน่าจะแข็งน่าดูครับดินตรงนี้ดูครับนี่ โอ้โห บางคนถามว่าเปลืองไหม สำหรับรถระดับไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้คาร์ดใหญ่ๆขนาดนี้ เปลืองไม่เปลืองดูที่หน้างานครับนี่ เขาเรียกว่าหน้างานครับนี่รอยร่องนี่ครับระหว่างร่องนี้ ขวามือไปถึงตรงร่องลึกๆนี่ครับ หน้าหนึ่งนะครับของเขาสำหรับการไถ แล้วก็ต้องย้อนไปดูกับรถเล็กที่เขาไถอยู่นะครับว่า ลองก้าวดูนะครับว่ามันได้ขนาดนี้ไหม ความห่างของหน้างานครับผม แรงจริงๆครับ มันไม่สะดุดเลย นี่ ครับดูหน้างานครับ3แถวครับ3รอบครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ1ไร่แล้วครับ จับใส่กัน1งาน2งานไปแล้ว ประมาณนี้ครับ1ไร่พูดเพ้อเกินไป3รอบ ได้แล้ว1งานครับเอามาทบใส่กันนะครับคนเมืองหนาว จากสายตาเรามาทบใส่กันน่าจะได้1งานแล้วตอนนี้ โอ้โห ดินดีมากครับทุกคนดินภูเนาะ ดินภูดินเขาอุ้ยดู นี่ครับมันจะมีรอยจิกอยู่ครับซ้ายมือเนาะ นี่รอยจิกก่อนผ่านแรก พอร่องนี้ก็ผ่าน2ตักเลย โอ้โห ฟังเสียงทุกคนฟังเสียงครับ นี่ จากเราฟังเสียงเนาะครับ จากฟังเสียงก็ยังอึดอยู่เหมือนเดิมครับเสียงนี่ยังกระหึ่มอยู่เหมือนเดิม นะครับทุกคน นี่ เมื่อกี้มาไม่ทันจะปรับผานครับเมื่อกี้จะปรับผานอยู่ เรามาไม่ทัน นี่ครับ ดูมันตะกุยตะกายครับ ดูมันตะกุยตะกายครับนุ่น ไม่มีหยุดโอ้โห ดูจากความตะกุยตะกายของเขา คึกจริงไหมทุกคน คึกจริงๆโอ้โห เอาจัดไปหัวหน้า อุ้ยอุ้ย ตีนแจ้นไปได้กับพยานเนาะ โพสโถ <laughs> กระดอกกระเดียเอาจัดไปครับ เอ้ย โอ้ยเสียงนี่ครับ กังวานเลยครับ แต่ว่า เสียงจะทื่อลงนิดนึงนะครับหลังจากใช้มาหนักๆเพราะว่าไอ้ลูกตบมันไม่ดังเท่าไหร่ปกติมันจะตบพับๆนิดนึงเนาะ ไอ้เอกลักษณ์ของจอห์นเดียครับผม มันจะตบพับๆๆๆอันนี้มันจะเบาลงนิดนึง นะครับเบาลงนิดนึงนิดเดียว <laughs> ถือว่าใช้งานหนักนะครับคันนี้เพราะว่า คนเมืองหนาวก็เที่ยวไปไปมาแถวนี้อยู่เห็นแกไปปลูกอ้อย ทั้งไถทั้งปลูกนี่มาแล้วโอ้เยอะ นะครับเยอะเลย แล้วไร่จะเยอะมากครับ เดี๋ยวผมดูไปดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ action ของเขานะครับทุกคน พามาดูขนาดนี้แล้วครับยังเหมือนเดิมครับ action ยังเหมือนเดิม นะครับ วันนี้คงไม่มีผ่านขาดแน่นอน <laughs> แกเก็บรายละเอียดดีจริงๆครับทุกคน ดูไปเรื่อยๆครับทุกคน เดี๋ยวคนจะเมืองหนาวจะถ่ายให้ดู นะครับ เป็นยังไงครับ เฟอร์เฟอร์ตู้แอร์ ทรงจะถูกใจสายป่าครับวันนี้ action ของเขาไม่ธรรมดา คัดคลัดคัดคลัดเลยนะครับ ยังดูสวยอยู่หล่ออยู่นะครับโอ้โห ใจรักษารถมากทุกคน แต่คงไปติดฟิล์มแต่ก่อนมันไม่ฟิล์มขนาดนี้ครับเหมือนแกไปติดฟิล์มมา เอาละครับรอบนี้อีกรอบสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่าคลิปมันยาวเกินแล้วครับทุกคน มาดูกันครับ action สุดท้ายของเรา นี่ ส่วนใครสนใจผานแบบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะครับว่า มันใช้งานยังไงเนาะ แต่แรงม้าและกำลังรถมันต้องถึงด้วยนะครับซื้อมาถ้า กำลังและแรงม้าเรามันไม่ถึงมันก็ ซื้อเสียเปล่าครับ หลังจากเคยสัมภาษณ์มาคลิปที่แล้ว ผานนี้อย่างเดียวมันก็เกือบแสนแล้วนะครับแค่ผานอย่างเดียว ใครเฮียงหลี ว้าว ลูกคึกอเมริกันโอ้ย มาตรฐาน โอเคนะครับผมสำหรับการไถของเจ้าจอห์นเดียนะครับคันนี้เนาะ คนเมืองหนาวก็อยากจะอัดยาวไปกว่านี้จริงๆ แต่มันก็ คือคลิป มันยาวเกินมันโหลดยากครับทุกคน แต่มันก็จะยาวเกินเนาะ สำหรับเจ้า 6110M คันนี้ นะครับ 6110M นะครับจอห์นเดีย สุดยอดเลย ขอบคุณไปยังเสี่ยออสด้วยนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ นะครับเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับผม ว้าว